กราบสวัสดีกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยบ่สุผู้สุคนเนาะ หามื้อนี้ก็ วันที่สิบแปดพี่น้อง พบพ้อกับบาลันตามเคยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บาลันก็ บ่อื่นเนาะมื้อนี้ก็สิกลับกรุงเทพพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังอยู่เกาะพีพีหรือว่าจังหวัดกระบี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิออกจากสถานที่พักสิไปเวียกต่อพี่น้องไปประชุม เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าบาลันก็ มาในนามบริษัทพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวหลิ้นได้แถวนี้นะ <coughs> ขอโทษด้วยพี่น้อง จนเป็นไอ <coughs> หลายคนว่าอั่น ไปเที่ยวเกาะกระบี่อันคือไปเที่ยวได้มันเป็นเกาะที่ว่าคนรวยเข้าไปว่ะ เกาะพีพีเนาะ บาลันก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยมาในนามบริษัทเนาะ เพิ่นเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเอ้ยในนามที่ว่าทีมงานลาวเนาะ บาลันก็ มาในทีมงานลาวหั้นนะ ก็เลยว่ามีโอกาสได้มาพี่น้องเพราะว่าประชุมทีมผู้บริหารเนาะมีประเทศกัมพูชามีประเทศพม่า แล้วก็มีประเทศลาวมีหัวหน้าแผนกทางไทยแล้วก็ผู้บริหารทางไทยแล้วก็มีเลขาเนาะ แล้วก็มาจากอ่า ประเทศอ่าอื่นนี่เนาะ สองสามประเทศนี่แหละที่เพิ่นเฮ็ด partner ร่วมกัน เกี่ยวกับบริษัทเอกสารพี่น้องเอ้ย แต่งดองลาวไทยพี่น้องเอ้ย มันแล้วก็เจ็บท้องวันนี้พี่น้อง เจ็บท้องแฮงเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่ลันสิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเกาะพีพีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าสวยงามแล้วก็เป็นบ่อนที่ว่าโคตรแพง และเป็นบ่อนที่ว่าโคตรธรรมชาติหมายถึงว่าธรรมชาติทางแม่น้ำ เป็นบ่อนทะเลพี่น้องเป็นบ่อนจุดสุมท่องเที่ยวแท้ๆแถวนี้สังเกตเบิ่งเนาะอันนี้แม่น ทางหน้าเนาะเป็นเป็นคล้ายๆแบบ dormitory หรือว่าคล้ายๆแบบว่าเป็นอิหยังวะ ฟูชิลล่าเลยพี่น้อง ที่บ่ลันอยู่นี่ คล้ายๆแบบนั้นเลย เกาะสวยงามอีหลี เห็นแล้วก็สบายจิตสบายใจขนาดตรงนี้เกาะนี่ ตื่นแต่เช้ามากินกาแฟนี่โคตรสบายเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าแหละ วาลันก็อยากมีโอกาสเนาะ ถ้าวาลันรวยแล้วว่ามีโอกาสมีเงินมีคำสมมุติว่านะ อยากพาเมียพาลูกพาพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาเที่ยว ที่จังหวัดอ่า กระบี่หรือว่าจังหวัดภูเก็ต เป็นสถานที่ที่ว่างามแรงพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็จับจิตจับใจแรง อ่ะตอนนี้บ่ลันก็สิไปกินข้าวก่อนก่อนรถตู้สิมารับเอาเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องแต่งตัวยังบ่ทันละดีพอเนาะ ลืมเน็กไทซ้ำพี่น้องเอ้ย คนบ้านนอกเนาะมาแต่งตัวเป็นโดนๆแต่งเทื่อพี่น้องเอ้ย โดนแต่งเทื่อ จะได้กะอ่ะฝากพี่ฝากน้องเนาะ ติดตามกันต่อไปเด้อเดี๋ยวบ่าวรันสิลงไปกินข้าวก่อนเนาะ เมื่อเทื่อสิแก้สูตรก่อนหนาวพี่น้องเอ้ยตอนเช้ามาแล้วหนาว อ่ะโอเคเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันเด้อ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ สิลงไปกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นปิดหรือบ่นะเกือบสิบโมงแล้ว เจ็บท้องแห้งเนาะพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวเกาะอ่าเกาะ เกาะพีพีเป็นเป็นเกาะที่โด่งดัง ติดในอ่าหนึ่งในสิบของโลกเนาะ บ่าวรันก็โอ้ เจ็บท้องท้องบ่ดี อ่า เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งหลายๆทีเด้อ เพิ่น เมื่อกี้นี่ เพิ่นให้เอากระเป๋าขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้อันต่อ <coughs> บ่มีลิฟต์มันคล้ายๆว่าฟุตเพนลาหรือว่าเป็นดอร์เมทอรี่นะพี่น้อง ขนาดโรงแรมระดับห้าดาวนะมันต้องมีลิฟต์เนาะ อันนี้บ่แม่น คือขายคือบ้านพักสักอย่างนะพี่น้องเอ้ย มันอยู่ใกล้ริมทะเลอยู่นี่บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าสร้างตึกสูงพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายมีแต่ต่ำๆตึกต่ำๆนะ <coughs> บรรยากาศงาม โคตรดีแฮง หมายถึงทิวทัศน์เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้บ่าวรันก็สิเดินทางมาที่เกาะกระบี่เนาะหรือว่าเกาะพีพีเนาะจังหวัดกระบี่ เฮาก็ขี่เรือโบ๊ทใหญ่เป็นโบ๊ทใหญ่ บิ๊กโบ๊ท ขี่ใช้เวลาอยู่ประมาณอยู่ คันว่าช้าสุดสองชั่วโมงเนาะวันสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ย อ่าขี่มาเพราะว่าเรือเรือเพิ่นจะคอย เพิ่นสิคอยขับมาเนาะถ้าเฮาขี่สปีดโบ๊ทนี่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นสปีดโบ๊ทมันจะไว มันเป็นเรือที่คลื่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย
สองโมง
ว้าว สิกินข้าวก่อนว่ายังยังเหลืออยู่บ่อาหาร อ่ะตอนนี้เราเอากระเป๋าออกมาถ่าก่อนพี่น้อง อ่าทางทางหน้านี่คันคันตรงนี่แม่นไปเกาะอันนั้นเนาะ เอ่อเกาะอิหยังวะที่ว่าเป็น เขาเอิ้นว่าเกาะอิหยังวะ ลืมแล้ววะ อาบาระอิหยังวะจักอย่างนี่แหละ ที่ว่าต่างประเทศจะลงเรือนี่พี่น้องเอ้ย เป็นเกาะ เราจะขึ้นสปีดโบ๊ทที่ใหญ่เนาะพี่น้องเราจะใหญ่แต่ก่อนสิมาเราก็ต้องจองก่อน จองสถานที่ท่องเที่ยวก่อนเพราะว่าคันเรามายามนี้นะราคามันสิลดเด้อพี่น้องเด้อ ราคาสิบ่แพงปานใดคันเรามายามนี้เนาะ ราคาก็สิบ่แพง ก็สิเป็นราคาถูก ราคาพันสองพันพี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่าเรามาที่ว่าราคา หน้าไฮหรือว่า ในฤดูแล้งนะก็สิเป็น ก็สิเป็นอันราคาเนี่ย เจ็ดแปดพันต่อคืนหนึ่งพอดีพี่น้องเอ้ย อ่า เมื่อวานขี่สปีดโบ๊ทเอ่อขี่เรือประมงนี่พี่น้องเอ้ย เรือนี่แหละ บ่ลันขี่วันนี้ เรือเรือที่ว่าเราเห็นนี่แหละ แม่นเบิดเรือจะมาหามนักท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็พาไปเที่ยวแถวเกาะตามเกาะตามหยังพี่น้อง หานะ โอเคเนาะ กินข้าวแล้วแล้วเราจะสิได้ไปประชุมพี่น้องเอ้ย ไปประชุมแล้วแล้วก็สิกลับเมื่อแหละพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เมื่อ เมื่อไปกลับไปภูเก็ตพอเฮาจองเฮาจองนี่นะวันที่สิบแปดเนาะเอาจองออก แล้วก็สิกลับไปที่กรุงเทพวันที่สิบเก้าพี่น้องขึ้นเครื่อง บ่ลานก็สิกลับมื้ออื่นนี่แหละ กลับมื้ออื่น โอ้คัก บรรยากาศตอนนี้งามเนาะบางเช้านี่ลงมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย ย้อนว่า อันนั้นย้อนว่าลงมาบ่ทันย้อนว่า บ่ลั่นต้องอันนั้นเนาะ เจ็บท้องบ่แม่นว่าต้องอิหยังดอกเดี๋ยวเจ็บท้องแน่ โอ้ตอนนี้งามหลายพี่น้องเอ้ย เขามากินเฟอก่อน ว่าสิกินเฟอหยัง โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ากินกินที่นี่ครับอันนี้มันอะไรครับ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อโอเคครับผมเอาถ้วยหนึ่งครับ
รับเป็นเส้นอะไรคะ
มันมีเส้นอะไรครับมาม่า มาม่าใช่ไหมครับ เกาะนี้สวยงามแฮงพี่น้อย อ่าเสียดายกลับไปโพด เกาะพีพีเนี่ย พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมักเว้าหลายคนว่าเป็นเกาะคนรวยหรือเป็นคนเกาะที่คนที่มีเงินเนาะ คันสิเว้าอีกก็ถูกอีก เพราะว่าค่าครองชีพอยู่พี่นะ แพงแฮงเนาะพี่น้อง นับสถานที่พักต่างๆเนาะอาหารการกิน แต่ก็เป็นอาหารที่ว่าสด แล้วก็สะอาดว่าแง่ซะเนาะ แล้วก็เขาเจ้าบริการดีเด้อยู่พี่นะ เหมาะสำหรับคนที่อยากมารีแลกซ์ รีแลกซ์ ร่างกายสมองต่างๆอะนะ รีแลกซ์ต่างๆ
อันไหนแม่
ตอนนี้บ่าวรันก็ <coughs> กำลังได้เด้อพี่น้องนะขอโทษเด้อ อาหารอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ ราคานี่โคตรถูกเลยสำหรับแถวนี้เจ็ดสิบบาท <coughs> ราคาคนไทยเนาะคนบอกว่า ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ากิน ถูกสุดพี่น้องราคาเจ็ดสิบบาทที่จริงแล้วราคานี่ถ้าอยู่ภูเก็ตนะ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบ่หลุดแล้ว ราคานี้ <coughs> บรรยากาศคัก กินอยู่ริมหาดเนาะพี่น้องเอ้ย คือว่าบรรยากาศคักดีแฮง
ถ่ายรูปดีกว่า
กินอยู่ริมหาด
เพราะว่าสั่งโอ้โหเยอะจริงๆว่ะ ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บหลาย ห่วยมันแม่น
เปรี้ยวอย่าใส่เยอะ
เอ้าเอ้าบ่ได้ฮู้ได้นี่
มากนะ
อะไร
พี่ชิมน้ำก่อน
บ่
ชิมน้ำก่อนค่อย
มันมันมันแม่นแจ่วมันอยู่บ่นี่ โอ้ตาย
ชิมก่อนดีพี่ชิมก่อนชิมให้ดูรสชาติก่อนว่ามันเป็นรสชาติยังไง
เนาะ อยากได้เผ็ดหั้นนะ อืม
เป็นยังไงเปรี้ยวไหม
แซ่บแซ่บพอดีแต่ว่าอยากได้เผ็ดเผ็ดนิดนึงต
อันนี้บอกพริกอันนี้พริกเผ็ดนะ
บ่
อันนี้เพราะมันเป็นพริกเผาพริกขั่ว
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่นิดนึงกันเนาะ เจ็บท้องแห้งมื้อเช้านี่บ่ว่าจั่น
ไปกินอีหยังคะ
คืนนี้กิน อืมปิดก่อน อ๋อพี่น้องเอ้ยนั่งบ่ถือทางบ่พี่น้องเนาะคือสิบ่ได้เห็นริมเขาเพิ่นเนาะ นั่งจั่งใดเด้เนาะเดี๋ยวเอาใหม่เนาะ นั่งให้ถือริมก่อนพี่น้องเอ้ย คือเก่าเนาะ ฮะ
นั่งเลย
เออ
เออเดี๋ยวมันแสงมันได้แดด
แซงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเอ้าจังได๋เฮาจังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หามากินอ่า มีไก่นำบ่าวลั่นเด้อพี่น้อง ก่อนสิออกเดินทางกะ
โอ้ยโทรศัพท์
นี่ไง แซ่บหลาย แล้วเว้าแล้วก็อีกเนาะพี่น้องเนาะ มีอันป่าลุงเนาะ <coughs> หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอะไรเพิ่นคอมเมนต์ว่าลั่นว่า เกาะกระบี่หรือว่าเกาะพีพีเนาะจังหวัดกระจังหวัดกระบี่นี่นะคนที่มาได้คือคนรวย บ่ลั่นก็บ่ได้มีเงินเลยพี่น้องเอ้ย บอกความจริงเนาะ มาในนามบริษัท เป็นคนลาวคนเดียวแต่ว่าเพิ่นให้มาเที่ยวนำเพิ่นอีต้นบ่ลั่นหั้นนะ เฮ็ดเวียกหนักเฮ็ดเวียกลำบากบ่ลั่นนะ เดินทางไปต่างเมืองต่างแขวงไปเฮ็ดเอกสารให้กับบริษัทเนาะ บ่ลั่นก็กินเงินเดือนพี่น้องเอ้ยเงินเดือนออกมาก็ให้เมียเบิด ก็บ่ได้เอาไว้จักดีนะ เมียให้ห้าพันบาทก็บ่ถึงสองอาทิตย์ก็เบิดเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อโถ่
อืม
ชาไทยเพิ่นซื้อให้นี่ก็ มานี่ก็บ่ได้จ่ายอิหยังหลายเนาะเพราะว่าหัวหน้าเพิ่นจ่ายให้เพิ่นเป็นคนไทยพี่น้อง พี่โชคใช่ไหมครับ กำลังอาบน้ำเสร็จครับพี่ น้องนายกำลังตื่นนอนเพราะว่าน่าจะนอนดึก เดี๋ยวโมงเขาออกเดินทาง
บ่ายสองครึ่ง
โอ้ สิเดินย่างไปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งก่อน กับไร้ชีวิตพี่น้องเอ้ย ในใจก็ อยากพาครอบครัวพ่อแม่มามาเที่ยวเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีโอกาสหรือบ่พี่น้องเอ้ย บ่ลั่นก็สิตั้งใจเฮ็ดคลิปจักห้าปีหรือว่าสิบปีนี่แหละ คันพอมีเงินเก็บก็สิพาครอบครัวมาเที่ยวอืมขอให้เบิ่งยอดไลค์ยอดวิวให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยฝากนำหลายๆเด้อจะได้กะ
ทำอะไร
เข้าเด้อเข้าเด้อ พี่น้องเอ้ย
ขยันแท้ พวกมันแท้ เอาแต่งานใหญ่เที่ยว
คักคัก อืม
ขอบคุณครับ
เอาอ่าตอนนี้ ขอลานสิพาพ่อพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่ต่างๆเนาะ อันเมื่อมื้อนี้ก็ สิได้เลาะเบิ่งก่อน สถานที่เพิ่นว่างามแท้ๆพี่น้องเอ้ย แท้จริงก็ เกาะพีพีนี่เบิ่งคือสิยังขาดแรงงานอยู่เด้พี่น้อง สังเกตเบิ่งไปกินเบียร์เมื่อคืนนี้ อ่าแรงงานหลักๆนะครับบ่บ่ค่อยเห็นคนไทยเนาะ มีมีบางจุดซื่อๆส่วนหลายสิเป็นทางชาวประเทศ อ่าเมียนมาเนาะประเทศพม่าพี่น้องเอ้ย คนลาวนี่เกือบบ่เห็นเลยนะ คนลาวนะ เดี๋ยวสิลงหลุมบ่พี่น้องเอ้ยลงหลุมก่อน เพื่อสิได้มีโอกาสมาเที่ยวประเทศไทยถือว่า สวยงามอีหลีเนาะพี่น้อง อยู่ทางใต้เนาะเกาะอันนี้เนาะ อยู่ทางใต้เด้อพี่น้องเอ้ยมันสิเลาะเลาะไว้ทางพี่ก่อน มันโอ้ซอนเพิ่นเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำบักคักมัน โอ้เป็นเรือโบ๊ทพี่น้องเอ้ย เรือโบ๊ทคักขนาด เบิ่ง ก็ยอมรับเนาะคันบ่มีเงินมาบ่ได้อีหลี ค่าใช้จ่ายสูงพี่น้องเอ้ย คนมีเงินแหละจึงมาได้ส่วนหลาย ก็ ถามว่า มีหลายส่ำใดเนาะส่ำ สามสี่หมื่นนี่ก็มาได้อยู่พี่น้องเอ้ย คันมาคนเดียวเด้กันไว้เนาะ สามสี่หมื่น บ่ลันบ่แน่ใจว่าแถวนี้ คนคือบ่หลายวะ หนาคนหลายเลยพี่น้อง เกาะอีลุม เบิ่งเรียบๆเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ อ้าวเขาเจ้าย่างขึ้นบ่ โอ้คักอีหลี มีคลินิกอยู่เนาะ คลินิก เกาะพีพี คลินิกศัลยกรรม บ่ลันว่าสิไปถอนเงิน ขอนำ เมีย วางขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ยเงินเบิด บ่ได้ซื้อน้ำปั่นน้ำหยัง เบิดแล้วบ่บ่อนท่องเที่ยวนี่ เห็นเพิ่นแนะนำของว่านี่เนาะ เพิ่นให้ไปเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเป็นสถานที่ที่ว่าสวยงามเป็นบ่อน จุดชมวิวป๊าดโต พี่น้องเอ้ย เครือข่ายแอลกอฮอล์ หม้องนี้มีอิหยังนี่วะ สถานที่ท่องเที่ยว ป๊าดโตแผนที่พี่น้องเอ้ย จุดของตู้ เอ ที เอ็ม เนาะถ้าอยากได้เงินแม่นจุดเพิ่นบอกเบิดเนาะ แผนที่เกาะ เดี๋ยวสิย่างไปเริ่มเบิ่งกัน เฮาก็บ่เคยมาพี่น้องแต่ว่าเฮาถ่ายคลิปถ่ายหยังเฮาก็มีขีดจำกัดหั้นนะ ย้านว่าเป็นความลับแหน่เนาะหนึ่งมาก็ ย้านเป็นความลับแหน่ เป็นเกาะ ทุกอย่างมีคุณค่าขนาดพี่น้องเอ้ย ดินตึก ห้องแถว ฟู้ดฟิลล่า ที่พักต่างๆ ทุกอย่างเป็นเงินอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่แน่ใจว่าแถวนี้มีนักเลงอยู่บ่เลาะกลางคืนก็สิปลอดภัยอยู่บ่เนาะ แต่ว่ารู้แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนาะตำรวจ เพิ่นรักษาเจ้านักท่องเที่ยวดีแรงเนาะ สารู้จักมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถามเขาเจ้าก่อนจุดชมวิว โอ้เข้ามานี่ก็ จักอิหยังเนาะหลายอย่างเนาะพี่น้อง จบสุน จุดชมวิวเพิ่นว่า มาเบิ่งนำกัน บ่ลันมาเที่ยวก็พี่น้องก็ต้องได้เห็นนำเนาะ อ่า อันนี้ว่าจุดชมวิว คักแต่ว่าหม้องนี้คือคักแท้พี่น้องเอ้ย เป็นภูขึ้นแล้ว มันเป็นสถานที่พักบ่นี่ เห็นไกด์บอกมาว่านี่ว่าบ่อนนี้เป็นบ่อนจุดชมวิวว่ะ สี่ห้าโมงแลงว่ะสิมีคนมาเที่ยวหลายพี่น้อง เดี๋ยวบ่กล้าไป เดี๋ยวเราสิย่างไปถามเขาเจ้าก่อนพี่น้อง ว่าไปเที่ยวบ่อนใด คือสิเบิดแล้วเนาะ เลาะเบิ่ง เกาะน้อยๆเนาะที่สร้างโดยบ้านโดยเรือน อ่าสวัสดีครับพี่ อ่ายินไกด์บอกว่ามันมีจุดชมวิว แถวไหนครับ
นั่นน่ะแต่บนนั้น
ต้องขึ้น
เดินไปทางนี้เลยค่ะ
อ่าเดินไปได้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ อ๋อมีจุด ชมวิวพี่น้อง โอ้ อ่าคักอีหลีเบิ่งเศรษฐกิจบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย บางบางท่านแล้วก็บางคนเนาะก็ สิบ่ได้มาง่ายๆเด้พี่น้อง ว่าเราสิได้มาเราสิได้เห็นสิ่งแปลกๆคือเกาะกระบี่นี่นะตามเพิ่นว่านะเป็นเกาะที่ว่าน้อยๆแต่เต็มไปด้วยเศรษฐกิจการท่องเที่ยวพี่น้อง คนที่อยู่แถวนี้เนาะเป็นพี่น้องทางภาคใต้ของประเทศไทยเนาะ อ่าภาคใต้ บ่าวลันก็สิ เอาภาพมาฝากให้เห็นเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย จุดชมวิว โอ้น่าจะไกลเว้ย ไปอยู่บ่พี่น้องคือไกลแท้วะ อ่ะ บ่ไหว บ่ลันบ่ไปแล้วสูงโพดพี่น้อง ครับ เอา พาพี่น้องมาเบิ่งอีกจุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย หม้องเพิ่นล่องเรือเนาะแถวนี้ อันนี้เป็นเรือท่องเที่ยวเด้อพี่น้องแปลว่าท่านใดที่ว่าเดินทางมาจากภูเก็ตเนาะหรือว่าจากสถานที่อื่น ก็สิได้เรือนี่แหละไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวแถวเกาะเนาะแถวเกาะน่ะก็สิมีเกาะหลายๆเกาะคือบ่ลันไปหว่างเมื่อวานนี้เนาะ เห็นเกาะที่ว่าเป็นปลาฉลามพี่น้องเอ้ย นั่นนี่จุดเด่นเนาะของเกาะกระบี่นี่แต่อันดับหนึ่งเลยก็คือเกาะเนาะพี่น้อง เกาะ อันดับหนึ่ง อันดับสองน่าจะ แม่นเว้าเรื่อง ทะเลเนาะหรือว่าธรรมชาตินี่แหละ แล้วว่าการขี่เรือเล่น อันดับสามมาน่าจะเป็นสถานที่พักเนาะจุดเด่นสี่มาน่าจะเป็นอาหารพี่น้อง ห้าหกมาก็น่าจะเป็นความปลอดภัยเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวและการบริการ เดี๋ยวนี้ยอมรับว่าเพิ่นบริการดีแรง อ่า บริการดี โอ้ โอ้ ท่านใดที่ว่ายังเบิ่งอยู่เนาะสำหรับอยากมาเฮ็ดเวียกแถวเขต เกาะพีพีหรือว่าภูเก็ตหรือว่า เขตอันนี้นะพี่น้องเอ้ย จังหวัดกระบี่นี่นะต้องเก่งภาษาอังกฤษอันดับต้นๆเลยพี่น้อง หาว่าแล้วก็สิหยุดเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเมื่อยหลาย พามาเบิ่งมาชมเบิ่งเนาะ มาเบิ่งเรือเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเรือมาเบิ่งธรรมศาสตร์เบิ่งก่อน เป็นการรีแลกซ์สมองนะพี่น้องเนาะผ่อนคลายความสุขของคนเฮาเกิดมาชาติเดียว คือบอลันนี่สามสิบเอ็ดปีแล้วเนาะคันบ่บ่มาในนามบริษัทก็บ่สามารถมาได้ง่ายๆพี่น้องเอ้ย มาก็ล้วนแต่ใส่เงินใส่คำหลายสิ่งหลายอย่างเนาะปัจจุปัจจัย เราต้องได้จ่ายเราต้องกินพี่น้องเอ้ยมาเราก็ต้องซื้อแน่หนึ่งมากะ ผู้เขาเจ้ามาก็มารีแลกซ์คือว่าแหละมีเงินเนาะ น้ำ ทะเลนี่ก็เป็นน้ำที่เค็มพี่น้องเอ้ยฆ่าขี้หิดขี้กากเนาะขอโทษนำหลายๆพี่น้องเอ้ย อ่าฆ่าโรคมะเร็งในร่างกายมันเป็นน้ำที่เค็ม ฆ่าสิ่งเหม็นสิ่งเปื้อเปื้อนแน่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าปลาในทะเลหรือว่าเป็น ถ้าได้ปลาหมึกหรือว่าสิ่งต่างๆเนาะที่อยู่ในทะเลนี่นะ ถ้าเราได้แล้วก็เอาขึ้นมาล้างน้ำแล้วก็กินนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสุขภาพเพราะว่าหยัง เพิ่นว่าเป็นบ่อนที่ปลอดสารพิษบ่อนบ่อนที่สะอาดนะพี่น้องเอ้ย ตามหัวหน้าเล่าให้ฟัง บ่ลั่นกะ นี่แหละเรือนี่แหละว่าสิขี่มาเนาะพี่หัวหน้าเลยบ่เอา เพราะว่ามันมันคลื่นแรงพี่น้องเอ้ย ย้านบ่ม่วนนะ เนาะ เบิ่ง คนมาเที่ยวเนี่ยคนจีนเนาะเบอร์หนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย ต่อมาก็แนวชาวเวียดนาม แล้วก็รัสเซีย อ่ะพี่น้องเอ้ย บ่ลั่นก็สิจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจะได้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ อ่ะบ่ลั่นก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปให้บ่ลั่นหน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้บ่ลั่นหน่อยเนาะจะได้ก็ ขอให้บ่ลั่นได้ขับเคลื่อนคลิป อ่าให้ให้บ่ลั่นแบบว่ามียอดวิวนำเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยพอได้ ค่าเดินทางค่าน้ำนมลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ลั่นก็สิถ่ายคลิปไปนำอัปเดตไปนำ อ่าช่วงมาท่องเที่ยวเราก็สิถ่ายท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยช่วงไปเฮ็ดเวียกก็สิถ่ายสถานที่เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย ถ่ายทั้งในเมืองถ่ายทั้งเขตนอกในพี่น้องเอ้ย แล้วก็ช่วงไปทำบุญแล้วไปสร้างสิ่งที่ดีต่อสังคมก็คือสิได้ถ่ายแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่ลั่นก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะจะได้ก็อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องได้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเด้อสาธุ